Bitcoin เตรียมพร้อมสำหรับ Uptober ที่แข็งแกร่งเนื่องจากแนวโน้มทางประวัติศาสตร์ส่งสัญญาณถึงการเพิ่มขึ้นที่อาจเกิดขึ้น ราคา Bitcoin ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 66,000 ดอลลาร์ณวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2024 แม้ว่าประสิทธิภาพในเดือนกันยายนจะแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ก็มีความหวังที่ว่า Bitcoin อาจจะปิดตลาดในเดือนนี้ด้วยผลงานที่ดี ตามข้อมูลจาก coinglass.com ราคา Bitcoin ลดลง 72.73% ในเดือนกันยายนนับตั้งแต่ปี 2013 ไม่นับปีนี้ ศักยภาพของ Bitcoin ที่จะปิดเดือนกันยายนด้วยดีกำลังสร้างความหวังให้กับตลาดสกุลเงินดิจิทัล และปูทางไปสู่ไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 ที่มีแนวโน้มดี ความท้าทายทางประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ในเดือนกันยายน ข้อมูลประวัติของ Bitcoin บ่งชี้ถึงเดือนกันยายนที่ท้าทาย ซึ่งสกุลเงินดิจิทัลนี้ต้องเผชิญกับการตกต่ำในช่วงหลายปีตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา Bitcoin ประสบกับการตกต่ำ 72.73% ในเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามหากสามารถปิดตลาดในเชิงบวกในปีนี้สถิติจะเพิ่มขึ้นเป็น 66.67%ซึ่งเป็นตัวอย่างที่หายากของความหวังสำหรับผู้ค้าและนักลงทุน ตุลาคม เดือนแห่งคำสัญญา เดือนตุลาคมซึ่งมักเรียกกันในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบคริปโตว่า Uptober มีชื่อเสียงในด้านการสร้างผลกำไรมหาศาลตั้งแต่ปี 2013 Bitcoin มีผลตอบแทนเชิงบวก 81.82%ของเวลาในเดือนตุลาคมสกุลเงินดิจิทัลนี้เห็นกำไรอย่างมากในปี 2013 และ 2017 โดยเพิ่มขึ้น 60.79%และ 47.81%ตามลำดับเดือนนี้เห็นการลดลงเพียงไม่กี่ปีเช่นปี 2014 และ 2018 ผลการดำเนินงานในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา การเจาะลึกประสิทธิภาพของ Bitcoin ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเผยให้เห็นแนวโน้มเชิงบวกที่สม่ำเสมอในเดือนตุลาคมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ Uptober ได้กลายมาเป็นคำที่มีความน่าเชื่อถือตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2023 เดือนตุลาคมของทุกปีสิ้นสุดลงในแดนบวกโดยมีการพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปี 2020 27.7% และ 2021 39.93% แม้ว่า FTX จะล่มสลายในเดือนพฤศจิกายน 2022 แต่ Bitcoin ก็สามารถเติบโตได้ในระดับปานกลางที่ 5.56% ในเดือนตุลาคม 2022 การคาดการณ์สำหรับไตรมาสที่ 4 ปี 2567 ความสม่ำเสมอในผลงานของ Bitcoin ในเดือนตุลาคมสร้างความหวังให้กับไตรมาสที่ 4 ปี 2024 จากประวัติที่ผ่านมา Bitcoin ได้ส่งมอบผลงานเชิงบวกในไตรมาสที่ 4 ถึง 63.64% ตั้งแต่ปี 2013 หาก Bitcoin ยังคงรักษาโมเมนตัมไว้ได้จนถึงสิ้นปีนี้สถิติจะเพิ่มขึ้นเป็น 66.67%มิฉะนั้นการลดลงอาจทำให้ตัวเลขนี้ลดลงเหลือ 58.33%ซึ่งทำให้เดือนต่อๆไปมีความสำคัญสำหรับผู้เข้าร่วมตลาดที่ต้องการใช้ประโยชน์จากแนวโน้มขาขึ้นที่อาจเกิดขึ้น บทสรุป เมื่อสรุปแล้วผลงานที่แข็งแกร่งในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ในเดือนตุลาคมประกอบกับกำไรที่อาจจะเพิ่มขึ้นในเดือนกันยายนนี้ถือเป็นแนวโน้มที่ดีในช่วงปลายปี 2024 นักลงทุนกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดในขณะที่ Uptober กำลังใกล้เข้ามาโดยพร้อมที่จะเสริมความแข็งแกร่งของ Bitcoin ในช่วงสิ้นปีหรือท้าทายแนวโน้มในอดีตโดยอิงจากสภาวะตลาดและเศรษฐกิจมหภาคที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยการจับตาดูทั้งข้อมูลในอดีตและสัญญาณตลาดปัจจุบันชุมชนคริปโตยังคงมองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับเดือนข้างหน้า